บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนึ่งในการฝากฝังของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการทำดีต่อผู้หญิง หลายคนพอเวลาพูดถึงอิสลามเนี่ยจะเห็นในมุมของการกดขี่ข่มเหงสตรีจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างการแต่งกายเอ่ยหรือว่าคำสอนที่ให้ผู้ชายปฏิบัติในฮัจญ์วีดะผมได้เขียนอยู่ในหนังสือไปฮัจญ์กับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในช่วงที่นบีคุตบะห์วีดะมีส่วนเนื้อหาสำคัญอันหนึ่งที่ท่านนบีได้ฝากฝังกับประชาชาติอิสลามเนี่ยว่าฟัตตะกุลลอฮะฟินนิซาจงยำเกรงอัลลอฮ์ในสตรีทั้งหลายในเรื่องสตรีสตรีในที่นี้หมายถึงคู่ครองทำไมต้องเจาะจงที่คู่ครองเพราะว่าถ้าคนจะทำดีกับผู้หญิงคือแน่นอนอิสลามสอนให้ทำความดีกับผู้หญิงโดยรวมนะแต่ไม่ได้สอนให้ทำความดีกับผู้หญิงแบบเจาะจงหมายถึงถ้าเราไปทำดีกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอื่นมีเจตนาอื่นแอบแฝงนะทำดีกับผู้หญิงลูกของคนนั้นภรรยาของคนนี้ผู้หญิงไม่ได้เป็นมะฮรอมกับเราอันเนี้ยเราจะไปทำดีกับผู้หญิงเจาะจงไม่ได้หมายถึงว่าไปทำดีโดยอาจจะมีเจตนาว่าต้องการให้เขาเนี่ยรู้สึกดีกับเราแล้วก็เหมือนกับเป็นการจีบเหมือนกับเป็นการที่จะแทะโลมแบบนี้อันนี้คือไม่ถูกต้องแต่ท่านนบีเจาะจงเนี่ยว่าจงยำเกรงอัลลอฮ์ในเรื่องสตรีทั้งหลายสตรีที่นี้คือบรรดาคู่ครองของเขาจงดูแลคู่ครองตัวเองเป็นอย่างดีหมายถึงเป็นการสร้างสถาบันครอบครัวและคำสอนนี้มันคำสอนลึกซึ้งท่านนบีไม่ได้บอกแค่ทำดีกับผู้หญิงเฉยๆนะแต่จงยำเกรงต่อพระเจ้าในเรื่องของสตรีเพราะอะไรครับเพราะสตรีเนี่ยคือถ้าหากว่าครอบครัวสถาบันที่เราสร้างเนี่ยดีความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาดีถามว่าสมาชิกในครอบครัวจะดีตามไปด้วยไหมคำตอบคือดีอย่างแน่นอนเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าของขวัญที่พ่อจะให้กับลูกเป็นชิ้นโบแดงมากที่สุดคือการปฏิบัติดีหรือการรักแม่ของเขาก็คือคู่ครองของเราเนี่ยแหละที่เป็นแม่ของลูกและของขวัญที่แม่จะมอบให้กับลูกอย่างดีที่สุดก็คือการรักพ่อของเขาปฏิบัติดีกับพ่อของเขาคือการสร้างสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งท่านนบีจึงกำชับบรรดาผู้ชายเนี่ยจงยำเกรงอัลลอฮ์คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ระหว่างมนุษย์ด้วยกันละระหว่างคุณกับพระเจ้านะเพราะท่านนบีบอกต่อไปเนี่ยบอกว่าฟัตตะกุลลอฮะฟินนิซาจงยำเกรงพระเจ้าในเรื่องของผู้หญิงฟะอินนะกุมอะคอตุมูฮุนนบีอามานิลละเพราะพวกเจ้าเนี่ยได้นำตัวพวกเธอมาเป็นภรรยาเป็นคู่ครองด้วยกับความรับผิดชอบที่มีต่ออัลลอฮ์โอ้มันเรื่องใหญ่นะเพราะอะไรเพราะว่าผู้ชายถ้าหากว่านำเอามาจากบ้านของคุณพ่อของเธอหมายถึงว่าแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาอยู่กับบ้านผู้ชายหรือไม่แยกบ้านไปอยู่ต่างหากใครจะเป็นคนดูแลไม่มีใครดูแลนอกจากสามีดังนั้นแล้วสามีจะดูแลยังไงก็ดูแลด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์คุณจะไปอาธรรมไม่ได้จะไปละเมิดกับเธอไม่ได้จะใช้คำพูดที่ไม่ดีไม่ได้ใช้การลงไม้ลงมือทำร้ายภรรยาไม่ได้ภรรยาเนี่ยเขายอมที่จะออกมาจากบ้านของเธอเองเนี่ยเพราะอะไรเพราะ ถ้อยคำอิญาบกอบูลก็คือตอนที่วันที่แต่งงานเนี่ยเรานึกช่วงที่เราแต่งงานจับมือกับพ่อตาว่าที่พ่อตาแล้วพ่อตาก็ยกลูกสาวให้กับเราแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยรับนิกะห์นางสาวนั้นนางสาวนี้ด้วยกับมะฮัรตามที่ตกลงกันไว้พอเสร็จปั๊บเขาย้ายจากบ้านของเธอเองมาอยู่กับเราเป็นใครก็ไม่รู้ในหลักการอิสลามเป็นแฟนกันไม่ได้ไม่เคยพูดคุยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่าว่าแต่ถูกเนื้อต้องตัวกลายมาเป็นภรรยาเธอยอมออกมาจากบ้านของเธอแล้วมาอยู่บ้านของเราและอยู่ภายใต้การดูแลของเราเนื่องจากอะไรเนื่องจากเธอมั่นใจในอามานะห์ที่เราจะต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่งั้นเธอเนี่ยไม่ออกมาจากบ้านอย่างแน่นอนดังนั้นนี่คือความรับผิดชอบที่ผู้ชายต้องมีนี่คือด้านหนึ่งผู้ชายต้องปฏิบัติดีกับผู้หญิงด้วยกับการยำเกรงต่ออัลลอฮฺในเรื่องนี้และในส่วนของผู้หญิงท่านนบีก็ได้สั่งเสียในฮัจญ์วิดาคุตบะห์วิดาของท่านคุตบะห์อัมลาเป็นการสั่งเสียที่ก่อนท่านนบีคือเป็นคุตบะห์ใหญ่ก่อนท่านนบีจะจากโลกนี้ไปนบีคือคุตบะห์อัมลาเนี่ยเราบอกว่าวัสตะฮลันตุมฟูรูจาฮุนนบีกะลิมะติลลาห์และพวกท่านเนี่ยได้รับอนุญาตที่จะร่วมหลับนอนกับพวกเธอด้วยกับอนุญาตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะละกุมอะลัยฮินนะอัลลายูตีนะฟุรุชะกุมอะฮะดันตักรฮูนะฮูและพวกท่านมีสิทธิ์เหนือพวกเธอหมายถึงพวกเธอต้องปฏิบัติโดยการที่ไม่นำเอาใครที่พวกท่านไม่ชอบไม่ได้หมายถึงผู้ชายอย่างเดียวนะคือผู้ชายจะเอาผู้ชายคนอื่นเข้ามาที่บ้านโดยสามีไม่ชอบมันไม่ได้อยู่แล้วถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่มะฮรอมใช่ไหมฮะหรือแม้จะเป็นเครือญาติถ้าสามีไม่ชอบเข้าไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้และจะเป็นผู้หญิงด้วยกันเองเป็นเพื่อนของเธอเป็นใครก็ตามจะเอาเข้ามาที่บ้านแต่สามีไม่ชอบไม่สามารถที่จะนำเอาเข้ามาในบ้านได้เพราะอะไรครับไม่ได้บอกว่าสามีทำถูกเสมอไปนะแต่มันเป็นการรักษาความมั่นคงของครอบครัวรักษาสถาบันครอบครัวหน้าที่ของกันและกันที่ต้องปฏิบัติเนี่ยมันมีตรงนี้ดังนั้นนี่คือคำสอนที่ให้ฝ่ายชายปฏิบัติดีกับฝ่ายหญิงยำเกรงอัลลอฮ์และฝ่ายหญิงต้องเชื่อฟังผู้ชายที่เป็นสามีเนี่ยด้วยกับคำแนะนำจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเคยบอกในหะดีษบทหนึ่งถ้าฉันจะสั่งให้สตรีสุญูดหรือกราบกับใครได้แล้วเนี่ยให้มันคนใดสุญูดหรือกราบกับใครได้แล้วฉันจะสั่งให้ภรรยาสุญูดต่อผู้เป็นสามีแต่สั่งไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าการสุญูดเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวแต่หมายถึงว่าสถานะความสูงส่งของสามีเนี่ยมันสูงอย่างยิ่งในอิสลามดังนั้นนี่คือคำสอนที่เกิดความสมดุลนะผู้ชายต้องดูแลสตรีอย่างดีเหมือนกับที่บรรดานบีและรอซูลเนี่ยดูแลประชาชาติของท่านเพราะในคำในอัลกุรอานวะคอซนะมินกุมมีซากอนกอลีซอที่พวกเธอยอมเป็นคู่ครองกับพวกท่านเนื่องจากถ้อยคำมั่นสัญญามีซากอนกอลีซอเนี่ยคำมั่นสัญญาอันหนักแน่นซึ่งหมายถึงอิญาบกอบูลคำเสนอคำสนองตอนแต่งงานเนี่ยแหละและคำว่ามีซากอนกอลีซอในอัลกุรอานอัลลอฮ์เวลาพูดถึงคู่ครองสามีภรรยาแล้วอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือพูดถึงนบีและรอซูลที่ได้เอามีซากอนกอลีซอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะดูแลประชาชาติของท่านเป็นอย่างดีนั้นนี่ก็คือภาระที่สามีต้องดูแลภรรยายังไงเหมือนกับบรรดานบีและรอซูลโดยเฉพาะอุลุลอัซมีฮะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดูแลประชาชาติของท่านอย่างไรเราต้องดูแลครอบครัวของเราอย่างนั้นและต้นแบบที่ดีที่สุดในเรื่องนี้นะคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีบอกว่าคอยรุกุมคอยรุกุมลิอะฮลิฮิคนดีที่สุดในหมู่พวกท่านเนี่ยคือคนดีกับครอบครัวของเขาและฉันคือคนดีที่สุดของพวกท่านที่ทำดีกับครอบครัวเป็นต้นแบบให้กับพวกเรา คนที่รายงานหะดีษที่บอกว่าบุคลิกของท่านนบีคืออัลกุรอานคือใครไม่ใช่คนนอกบ้านบางทีเราดีกับคนนอกบ้านแต่ในคนในบ้านเราไม่ได้ทำดีด้วยแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถูกรายงานว่าท่านมีบุคลิกแบบอัลกุรอานปฏิบัติกับคนในครอบครัวอย่างดีเยี่ยมที่สุดคนที่รายงานคือท่านหญิงอาอิชะรอฎิยัลลอฮุอันฮากานะคุลุกุฮุลกุรอานหมายถึงเธอถ้าหากว่าคนในครอบครัวยืนยันว่าสามีเป็นคนดีที่สุดอันนั้นแหละคือข้อเท็จจริงแต่ถ้าเรามีคนข้างนอกบ้านเนี่ยยืนยันหมดเลยคนนี้คนดีคนดีแต่ไปถามภรรยาที่บ้านไปถามลูกๆโอ้สามีไม่ได้เรื่องแย่ไม่ได้คนดีที่แท้จริงมันขึ้นอยู่กับภรรยาและนี่คือคำสอนอิสลามที่มีความสวยงามมากใครที่จะไปทำฮัจญ์ในปีนี้อาจจะถ้าสนใจก็สามารถจะเอาหนังสือเล่มนี้ไปศึกษานะหรือใครมี plan จะไปในปีหน้าผมว่าไปศึกษาก่อนเนิ่นๆเลยนะปีหน้าอีก2ปีเนี่ยพี่น้องศึกษาหนังสือเล่มนี้นะไปฮัจญ์กับนบีเราจะทราบขั้นตอนตั้งแต่ออกจากบ้านท่านนบีออกจากมะดีนะห์ตั้งแต่ท่านนบีประกาศให้ผู้คนเนี่ยจะมาร่วมทำฮัจญ์กับท่านเป็นแสนคนซอฮาบะห์บางรายงานบอก 140,000 คนที่เป็นบรรดาซอฮาบะห์มาทำฮัจญ์ร่วมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็นบีแต่ละขั้นตอนนะฮะเดินทางจากมะดีนะห์ไปที่ซุลฮุลัยฟะห์อย่างไรบ้างมีตัวบทหะดีษญาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุผมนำเอามานำเสนอกับพี่น้องพร้อมกับความหมายนะแล้วก็เสน่ห์ของเล่มนี้ก็คือจะมีบทเรียนใส่ในแต่ละช่วงของหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานโดยญาบิรนะแล้วบทเรียนต่างๆพี่น้องสามารถเปิดไปดูได้แล้วก็มีภาพประกอบแล้วก็ส่วนไหนที่จะมีเสริมความเข้าใจในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะใส่ไว้เช่นเดียวกันเช่นภาพอาคารกาบะห์เป็นยังไงบ้างภาพการวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ต่างๆเนี่ยภาพรวมของการประกอบศาสนกิจก็จะมีอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจหนังสือเล่มนี้ราคา 2,500 บาทนะครับแต่คนชมคลิปนี้เนี่ยยังได้ราคาโปรโมชั่นอยู่แค่เนี่ยภาพเนี่ยก็จะบอกเห็นไหมฮะการเดินทางจากอารอฟะห์นี่คือปกหน้าปกแต่จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยอารอฟะห์ไปมุซลิฟะห์ไปมีนาเนี่ยเขตฮารอมตรงไหนจุดเริ่มต้นอะไรต่างๆเนี่ยมีเขียนไว้ทั้งหมดเลยนะครับก็อยากจะให้พี่น้องได้ลิ้มรสชาติในส่วนของการทำฮัจญ์นะครับได้มีบทเรียนมากมายที่เราไปฮัจญ์ก็ส่วนใหญ่แล้วคนไปแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะครับใครสนใจหนังสือเล่มนี้ไปศึกษาก่อนล่วงหน้าเลยนะมีคนไปทำฮัจญ์แล้วบางคนเนี่ยได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วทำดูแล้วเขาบอกว่าอยากจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งหรือได้อรรถรสในการที่จะนึกถึงภาพตามเนี่ยช่วงไปทำฮัจญ์แล้วก็อันนี้คือฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีทำฮัจญ์ในอิสลามเนี่ยครั้งเดียวได้เป็นฮัจญ์ที่เป็นแบบอย่างที่ท่านเนี่ยให้ยึดคูดูอันนีมานาซิกะกุมในวันที่10ซุลฮิจญะห์ในปีที่ท่านนบีทำฮัจญ์เนี่ยท่านนบีบอกว่าให้ยึดทำฮัจญ์แบบฉันใครสนใจได้ราคาโปรนะ1790จาก 2,500 บาทเหลือ1790พี่น้อง CF 1790แล้วก็แถมหนังสือเล่มนี้ฟรีนะครับสู่เป้าหมายการทำฮัจญ์ใครสนใจพี่น้องรีบ CF เลยครับก่อนที่จะหมดโปรนี้นะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์